อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็รอใส่บาตรนะครับมี ขนมหนึ่ง หนึ่งชิ้นแล้วก็น้ำเปล่านะครับหนึ่งขวดน้ำเปล่านี่ก็เป็นของ อ่าพี่มุ้ยปณิตานะครับซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เนาะนะครับก็จะเอามาใส่บาตร นะครับ เดี๋ยวมารอพระตรงนี้นะครับ <laughs> เออ <laughs> เสร็จครับ ออกบ้านไม่ได้เลย ประตูล็อก ผมบ่มีกุญแจครับพี่น้องครับอันนี้จะได้ไหม โอ้ฝั่งนี้ก็ล็อก นะครับ เสร็จแล้วบาทนี้ ต้องนิมนต์หลวงพ่อนะครับ <laughs> ให้หลวงพ่อยื่นบาตรมา ยื่นบาตรข้ามมาประตูรั้วนี่เนาะ น่าจะได้อยู่ ยื่นบาตรข้ามมานะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อมาประมาณตีตีห้าสี่สิบ ปกติน่าจะมาถึงแล้วนะครับ จะได้ยินเสียง สวดมนต์ เอ่อดูว่าผมจะใส่บาตรได้ไหม <laughs> ไปดูฝั่งนี้ก่อน <laughs> นี่นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็นอนที่นี่นอนที่ออฟฟิศ เนี่ยเจ้าของแบรนด์เขาเตรียมมาให้ ผมก็นั่งซ้อมพิณอยู่ตรงนี้ นี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้เป็นห้องไลฟ์สดนะครับ อืม เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีการไลฟ์สด ช่วงปลายเดือนเนาะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็ได้มั้ง ผมจะยืนอยู่กำแพงนี่แหละ เออนี่ ให้หลวงพ่อยื่นบาตรมา <laughs> ใส่บาตรรูปแบบใหม่นะครับน่าจะได้อยู่เนาะไม่เป็นไรเนาะ ถ้าจะปีนออกมันก็ยังไงอยู่ไม่ใช่บ้านเรา อ่า หลวงพ่อทำไมยังไม่มาวะ สี่เมื่อวานนี้ผมใส่บาตรประมาณตีห้าสี่สิบหลวงพ่อมาถึงแล้วนะครับ แต่วันนี้วันอะไรนี่ วันอังคาร ที่สามสิบนะครับ เมื่อคืนนี้ พี่มุ้ยเขาบอกให้ผมไลฟ์สดนะครับแต่ล้ามากเลยเมื่อวานนี้ผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดหลับว่าจะนอนสักงีบหนึ่ง สักประมาณ อ่าครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยขึ้นตื่นขึ้นมาไลฟ์สด ปรากฏว่าหลับยาวเลยครับถึงตีสอง ผมมาตื่นอีกทีตีสองผมกลับมาประมาณ หกโมงครึ่ง ทุ่มหนึ่งนี่แหละแล้วก็หลับจนถึงตีสองแล้วตื่น ตื่นมาตีสองก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับเนี่ย ก็ ตื่นมาก็ยาวเลยตื่นมาก็ตัดต่อโพสต์คลิปเลยตีช่วงตีสองตีสามนะ อ่าแล้วก็มาซ้อมพิณนะครับเดี๋ยวจะเล่นเพลง เล่นอ่าลายพิณเพลงสีโคตรบูรณ์นะครับ อ่าต้องเอาให้ได้เพลงนี้ต้องให้ได้ภายในวันนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเวลาเล่นมากแค่ไหน ถ้ามีเวลาเล่นมาก ซ้อมซ้อมมากพอนะครับ ผมก็จะสามารถเล่นได้ภายในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ได้หนึ่งเพลงนะครับ น้องน้อง น้องอะไรนะ อ่าน้องพระสุธาพินนาคานะครับเขามีช่อง TikTok เป็นช่องนี้นอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามไปด้วยนะครับ เขาแบบ เขาสอนผมเมื่อวานนี้ได้หนึ่งเพลงแล้วนะครับหนึ่งเพลงแล้วเล่นได้หนึ่งเพลงแล้วนะเป็นพิณหนึ่งเพลงนะครับ วันเดียว <laughs> วันเดียวนะครับ อ่าแล้วก็น้องเขายังให้พิณผมมาด้วยหนึ่งตัวนะครับ เขาก็ขอบคุณมากๆเลย แค่ผมขนลุกเลยนะครับ แค่ผมคิดผมพูดในไลฟ์สดเนาะผมคิดว่าผมอยากจะผมเห็นพี่คนหนึ่งเขาเล่นพิณ นะครับ แล้วมันมันไม่ต้องร้องไม่ต้องแหกปากอ่ะมันไม่เจ็บคอนะครับ ผมก็เลยอยากจะได้พิณสักตัวหนึ่งแล้วก็อยากจะมีคนสอนนะครับ แค่คิด ไม่ถึงสามวันนะครับ ไม่ถึงสามวันก็ไปเจอน้องน้องเอ่อพระสุธาพินนาคาที่ ที่หลังเอ่อที่ลาน ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ ริมโขงจังหวัดนครพนม น้องเขาเล่นพิณอยู่นะครับผมผมก็ไม่ได้ยืนเล่นใกล้น้องห่างกันก็ประมาณนี้แหละจากผมอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนู้นไกลแต่คุณพ่อของน้องเนี่ยเดินมานะครับ กับอ่ากับน้อง อ่าน้องไอจีนะครับ เป็นน้องสาวของน้องไอทีเนาะน้องพินไอ้น้องพัสธานะครับ เดินมาแล้วก็ เอาเงินเอาเงินมาหยอดให้ผมนะครับผมเล่นกีตาร์อยู่หยอดให้ผมสิบบาท น้องน่ารักมากเลยนะครับ หยอดสิบบาท แล้วก็ สักพักหนึ่งแกก็กลับไปนั่ง กลับไปนั่งดูผมนะ แล้วแกก็เดินมาใหม่นะครับ เดินมาใหม่ อ่า แล้วก็มามาบอกว่าไปสามารถไป แจมกับน้องได้ไปเล่นกับน้องได้นะครับ น้องเล่นพิณอยู่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไป ปรากฏว่าก็ รู้สึกว่าเดินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าสนิทกันมาก คุ้นเคยกันมาก แล้วก็ได้เล่นพิณกันนะครับ น้องก็ให้ผมจับพิณนะครับ ไม่เล่นไม่เป็นหรอก <laughs> ผมก็ทำท่าถือไปงั้นๆแหละ แต่พอพอใกล้จะใกล้จะกลับนะครับ ฝนก็ตกนะครับ พี่เขาก็เลยบอกว่ามีพิณอยู่สี่ประมาณสี่ห้าตัวนะ จะให้เอาเอาพิณเนี่ยมอบให้ผมหนึ่งตัวโอ้ ขนลุกเลยนะครับ แล้วก็จะให้น้องจะให้น้องอ่าน้อง น้องไอทีนะครับ ที่เขาเล่นพิณอยู่สอนให้นะครับ โอ้โห แบบ อะไรกันเนี่ย <laughs> ผมเลยขนลุกเลยนะเพื่อนๆนะครับใครมีใครเคยเป็นแบบนี้เหมือนผมบ้างนะครับ แค่คิด ว่าอยากได้อะไรนะครับ แค่คิด นะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นเร็วมากนะครับนะ เออดีมากเลยนะตอนนี้ผมรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกเป็นคนโชคดีมากๆเลยนะครับนะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยนะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็ นะครับ มาคอยสนับสนุนและอุดหนุนสินค้านะครับ และขอบคุณแบรนด์สินค้าต่างๆนะครับ ที่เมตตาให้โอกาสผมนะครับ ให้ผมได้มีงานรีวิวเนาะนะครับ ขอบคุณมากๆ อาจจะส่งงานช้าหน่อยนะครับ ก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ที่ให้งานผมแล้วก็ให้ความไว้ใจเนาะนะครับ ไม่ได้มีการเร่งรัด หรือว่าไม่ไม่ได้มีการแบบบีบว่าจะเอาแบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็ทางเจ้าของแบรนด์ต่างๆ ก็ให้ผมทำแบบในแบบสไตล์ของวินต้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่เมตตาและก็ให้โอกาสผมนะครับ ขอบคุณบาวเบียร์ขอบคุณเพื่อนหนึ่งโอเปร่านะครับ ที่เป็นคนฉุดผมดึงผมขึ้นมาในช่วงแรกที่ผมแบบล้มและไม่มีใครเนาะเขาก็อยู่เคียงข้างผม และขอบคุณอาจารย์หนิงนะครับที่ อ่าตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เดินทางมาให้กำลังใจผม ถึง จังหวัดนครพนมเลยเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับ แล้วก็มาทำช่องแอปแดงให้ผมนะครับนะให้สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม เจ็ดประมาณ เจ็ดพัน คนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณอาจารย์หนิงมากๆนะครับนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่เด้อครับ เดี๋ยวพระทำไมไม่มาวันนี้ ตีห้าห้าสิบแล้วนะครับ ท่านไม่มาสายขนาดนี้นะ หรือว่าท่านไม่มาวันนี้ นะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนที่วิดีโอผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ